อบไฟฟ้านะคะแบบ2ระบบค่ะนิดนะคะในกรณีที่เรามีแดดนะคะเราก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะค่ะวันนี้เรามาตากดอกอัญชันนะคะดอกอัญชันสวยมากค่ะนี่นะคะแบบ2ระบบไฟฟ้าของเรานะคะแบบ2ชั้นนะคะมาตากดอกอัญชันค่ะดอกอัญชันสวยมากค่ะค่ะนี่นะคะอันนี้นะคะ1ชั้นนะคะ ที่สองค่ะวันนี้แดดดีค่ะถ้าแดดดีเราก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้านะคะดูนะคะถ้าแดดมีแดดนะคะพัดลมจะหมุนโดยอัตโนมัติเลยค่ะดอกอัญชันสีสวยมากค่ะใครสนใจสั่งจองได้นะคะ0875118951และ0914681281ขอบคุณค่ะ